ສະບາຍດີ ຈະເລີນພອນ ສັດທາຍາດໂຍມ ມື້ນີ້ພະອາຈານຈະໄດ້ນຳພາສັດທາຍາດໂຍມທ່ານທັงหลาย ไปรับชมวิดีโองามๆจากน้ำตกธรรมชาติ อยู่ทางลุ่มพุ่น ซึ่งเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผา ไหลลงมาตั้งแต่เทิงเป็นชายป่าของต้นแปก ต้นแปกที่ว่ามาเกิดตามภูทางลุ่มน่ะสิเป็นน้ำตก เดี๋ยวพระอาจารย์จะได้นำพาลงไปเบิ่งทางลุ่มเด้อว่าสิมีความงดงามจั่งใด ไปเฮาไปเบิ่งนำกันเลย สาธุ มันเป็นน้ำตกหลายชั้นเลย อยู่นี่ก็เป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง อยู่ทางเทิงเพิ่นก็อีกชั้นหนึ่ง มันเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาตามห้อมภูที่ว่าเป็นหิน ตอนนี้งามงาม ทางเทิงก็เป็นนั่น เป็นไคหินสีเขียว มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเด้ อาจารย์บ่ยากเวียกบ่ยากเวียกทางวัดหลาย ก็เลยได้ขึ้นมาเทิงภู พาศรัทธาญาติโยมผู้ที่ติดตามช่องผญาธรรมคำสอน มารับชมบรรยากาศของทิวทัศน์ธรรมชาติรัฐยูทาห์ซึ่งมีน้ำตกอย่างหลวงหลาย อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการผ่อนคลายให้แก่ศรัทธาญาติโยมผู้อยู่บ้านอยู่เรือนบ่ค่อยได้ไปมาทางใดเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด มีโอกาสเวลาก็ต่างไปลิ้นไปเที่ยวกับอาจารย์บ่ได้มาเห็นหรือว่าบ่ได้มีโอกาสได้มาถ้าติดตามพระอาจารย์อาจารย์ก็สิพาไปเบิ่งหลายที่หลายบ่อน พาไปเที่ยวเอ่ เบิ่งอาจารย์ไปเที่ยวอาจารย์ก็พาไปเบิ่งก็แสดงว่าเฮาก็ได้ไปเที่ยวนำกันเด้ออาจารย์ก็จะเก็บวิดีโองามๆและก็รูปงามๆไปฝากศรัทธาญาติโยมฝากติดตามอาจารย์ต่อไปในเด้ออาจารย์จะพาไปเบิ่งตลอดพาไปเที่ยวตลอดสิ่งบ่อนใดงามๆที่ว่าเป็นธรรมชาติของรัฐยูทาห์หรือว่าต่างรัฐมีโอกาสได้ไปต่างรัฐก็จะลงคลิปให้เบิ่งอยู่เสมอแต่เราบ่ได้ไปต่างรัฐเราก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่รัฐยูทาห์ฉะนั้นอาจารย์สิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเด้อพุ่นทางเทิงพุ่นไปไปเบิ่งนำกันเลยสาธุตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาทางด้านเทิงเทิงจากน้ำตกตัวเมื่อกี้นี้อันนี้เป็นสายน้ำตกที่ว่าไหลลงมาจากสันเทิงที่ว่าอาจารย์จะพาขึ้นไปเบิ่งปล่อยส้มไปน้ำกันเนาะปล่อยเบิ่งไปน้ำกันมันเป็นน้ำตกธรรมชาติได้นี่น้ำตกอันนี้นี่มันสิมาจากมาจากอันน่ะหิมะหรือว่ามาจากสโนว์ที่ว่าเปื่อยซึ่งในช่วงของสโนว์นี่สโนว์อยู่แถวนี้ตกหลายเด้ถ้าสิเปรียบเทียบก็คือพุ่นแหละประมาณเพียงปลายไม้พุ่นแหละสโนว์ที่ว่ามันตกลงมาหลายนะบัดนี้ในยามซัมเมอร์นี่มันเปื่อยเพราะว่าอากาศร้อนสโนว์เปื่อยมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันนี่นี่มันมาเป็นน้ำตกที่งดงามที่เราเห็นก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่านักท่องเที่ยวเขาเจ้ามักมาอาจารย์ก็มักคือกัน <laughs> เพราะว่าเป็นคนฮักธรรมชาติเห็นแหล่งท่องเที่ยวเห็นน้ำตกก็จะมักไปมักไปเบิ่งก็อยากมาฝากศรัทธาญาติโยมแหน่หับเบิ่งหับชมไปนำกันเพราะว่าช่วงนี้มันก็ช่วงเฮาบ่ได้ค่อยไปไสหรือว่าเป็นช่วงโควิดนั่นเองเก็บตัวอยู่บ้านเพื่อเก็บตัวอยู่บ้านหลายก็เมื่อยเด้เนาะบ่ได้ไปได้มาทางใดแต่ก็อดเอาศรัทธาญาติโยมเพื่อความปลอดภัยของเฮาเองความปลอดภัยของครอบครัวกับตัวเฮาเองจักหน่อยมันก็วิดก็วางไปอันนี้คันผู้ใดที่ว่ามักปิกนิกหรือว่ามักแคมปิ้งมานี่เหมาะขนาดใดนี่มันสิเป็นเป็นโนนโนนหินโนนดินอยู่นี่มานั่งปิกนิกสันเข้าป่าคักหลายแต่ว่าช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาบ่ได้ค่อยมาแต่ว่าออกพรรษาผัดสโนว์เริ่มลงผัดเย็นผัดมาบ่ได้ แล้วในที่สุด เขาก็มาถึงบ่อนนี้ โอ้งามมาดีเลย งามสมคำสาคำลือ แต่บ่ได้หักธรรมชาติหักน้ำตกนี่มาเห็นแล้วนี่โอ้สะออน สะออนหลาย ตอนนี้มีตัวปลา อืมปลาตาย มีตัวปลาตาย เห็นบ่ เป็นอย่างสงสัยเพิ่นสงสัยเพิ่นตกลงมาจากน้ำตกแห้งๆเพิ่นก็เลย หัวไปฟาดใส่มาขี้หินกับประจักใส่ตนเพิ่นเนาะ ปลาธรรมชาติเด้อ อย่าไปใส่ปลาย้อนนะ พูน ฟังสิ ตัวพี่เห็นงาม มันเป็นมันเป็นลายสั้นอะไรได้มันเป็นแบบมากีหินแต่ว่าเป็นสั้นเป็นสั้นลงมา แบบน้ำสอนะเป็นฝักเป็นฝักลงมา ในบรรดาน้ำตกที่ว่าอาจารย์เคยไป อยู่ยูทานี่ก็จะแม่นวังนี่งามกว่าหมู่ มันมันบ่มีขี้ตมมันนะเป็นหมากหินทั้งนั้นเลยเป็นหินหินผา ตอนนี้อาจารย์สิพาขึ้นไปทางเทิงเด้อบัดนี้ สิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิง ทางเทิงบนเป็นอีกสั้นหนึ่ง มาใกล้ๆนี่คือจะบ่ได้ยินเสียงอาจารย์เนาะเพราะว่าน้ำตกมันดังแห้งอะนะ งามแบบอยากคล้ายๆกับเจ้าเห็ดเอาได้ มันจะเป็นสั้นเป็นสั้น นี่ มันจะเป็นสั้นแบบ ธรรมชาติอะไรเลย ธรรมชาติงามอีหลี ยังบ่ทันได้สุดได้ขึ้นไปทางเทิงอีก เด้อเฮาสิ ค่อยย่างไปขึ้นไปทางใดแล้วบัดนี้ เราจะได้ขึ้นทางนี้เลยเด้อนี่ วางกลางวางมันบ่มีน้ำ แต่ว่าต้องระวังแหน่น้อยหนึ่งเดี๋ยวสิเปียก ก็งามอีหลีเด้อ โยมพ่อโยมแม่โยมเอื้อยเอ้ยงามอีหลี โยมเอื้อยโยมอ้าย หมู่คู่ทั้งหลาย อากาศก็ดีดี หายใจมอนอีหลีมานี่ โอ้มันจะสิหมื่นเนาะ หมื่นอยู่บ่มันเด้อ โอ้ เอาลองเบิ่งเนาะ สิบ่ล่มบ่ล่ะลองลองเบิ่งเอา โอ้โอ้ โอ้ อือ โอ้ฮอดแล้ว ก็สั้นเลยเติบมาเด้อจักจะให้เบิ่งทางขึ้นมา พุ่นน่ะ ปาตุ บ่ธรรมดาเด้อ เดี๋ยวคือสิมีตัวปลาเล่นมา พุ่นทางเทิงพุ่นยังมีอีก อ่าตัวเปียกเบิดแล้วเกือบก็ได้ เย็นจ้อยๆ ทางเทิงก็มีอีก เป็นน้ำตก โอ้หลายสั้นอันนี้ใด มันเป็นแบบ มันไหลลงตามห้อมหั่นนะแต่ว่ามันมาน้ำ ภูน้ำผา ทางเทิงมันสิเป็นอ่างน้ำ อาจารย์ <laughs> อาจารย์ใหญ่ เพิ่นพามาเที่ยวเพิ่นรู้จักหนทาง อันนี้เป็นอัน จูบปวก โอ้ แต่ว่าลาดล่มนี่ อาจจะ อาจจะเห็นแผลได้ทันที ญาติโยมที่กำลังรับชมและรับฟัง ฝากคอมเมนต์และก็ฝากแสดงความคิดเห็นทางทางกล้องวิดีโอในเด้อว่ามักทิวทัศน์ธรรมชาติแบบนี้อยู่บ่มักน้ำตกแบบนี้อยู่บ่หรือว่าบ่มักฝากคอมเมนต์บอกอาจารย์ในเด้อเพราะว่าผู้ใดฮักธรรมชาติที่ว่าเป็นน้ำตกงามๆแบบนี้คอมเมนต์บอกอาจารย์ทางด้านล่างวิดีโอแน่เพราะว่าโอกาสหน้าอาจารย์ก็จะได้ถ่ายลงให้เบิ่งอีกและอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจเป็นการให้กำลังใจอาจารย์ที่ได้มาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้ญาติโยมได้รับเบิ่งรับชมขึ้นไปทางพุ่นยังยังยาวอีกเด้ยาวไปหลายอยู่ยาวไปพุ่นอีกหลายยาวขึ้นไปทางเทิงโอ้ขึ้นไปทางเทิงอาจารย์สิพาย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะเพราะว่าจะได้จะได้กลับแล้วเพราะว่าเพิ่นฮ้องแล้วทางหลังพู้นครูบาอาจารย์สิมีบ่อนไปต่ออยู่บ่อนหนึ่งพุ่นทางพุ่นแฮงเป็นน้ำตกไหลลงมาจากทางเทิงมันสิเป็นเป็นอ่างใหญ่ทางเทิงพู้นอ่างใหญ่ๆทางเทิงโอเคนั่นก็คือธรรมชาติซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความงดงามที่อาจารย์ได้เอามาฝากศรัทธาญาติโยมในวันนี้ขอให้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายผู้ที่ได้รับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออยู่ดีมีแฮงและมีความสุขกับการเบิ่งธรรมชาติอันงดงามแบบนี้ถ้าหากว่าศรัทธาญาติโยมผู้ที่เบิ่งแล้วมีความคิดเห็นจังใดหรือว่าหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ในด้านล่างวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์นำเด้อมื้อนี้ขอขอบใจหลายๆที่รับชมและรับฟังจนจบขอให้ศรัทธาญาติโยมอยู่ดีมีแฮงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ